กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ มาแล้วนะครับ หลวงตาจันทร์ บอกว่ากล้ากล้าหน่อยนะครับ หลวงตาจันนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม เด่นให้หลัก 5 รองให้หลัก 9 นะครับ เด่น 5 วิ่ง 5 ลูด 5 นะครับ ชอบ 5 งวดนี้จัดเลยนะครับ จับคู่ 2 ตัวนะครับท่านผู้ชม 20 21 24 26 27 29 50 52 53 54 57 58 90 91 93 94 97 98 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลวงตาจันทร์ บอกว่ากล้ากล้าหน่อยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับ หวยซองอาจารย์หนูนะครับ หวยซองอาจารย์หนูนะครับ เลขมงคลนะครับ ข้อมูลบนนะครับให้หลัก 2 นะครับ ชอบ 2 วันนี้จัดเลยนะครับ เด่นให้หลัก 2 รองให้หลัก 8 นะครับ ชุด 3 ตัวเต็งโต๊ดนะครับท่านผู้ชม 5 2 3 8 2 4 6 2 7 1 2 9 6 2 0 1 8 3 3 8 4 5 8 7 0 8 9 นะครับ ชุด 2 ตัวบนนะครับท่านผู้ชมเต็งโต๊ดนะครับ 2 3 2 4 2 7 2 9 2 0 8 3 8 4 8 7 8 9 เลขมงคลนะครับล่างนะครับให้หลัก 3 นะครับ เด่นให้หลัก 3 รองให้หลัก 5 นะครับ จับคู่นะครับ 3 1 3 4 3 6 3 8 3 9 5 1 5 4 5 6 5 8 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองอาจารย์หนูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ 16 มิถุนายน 65 นะครับหวยซองคนมีโชคนะครับหวยซองคนมีโชคนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เด่นให้หลัก 1 นะครับรองให้หลัก 3 นะครับ เด่นนะครับ 10 12 15 41 31 81 ลองนะครับ 30 36 39 43 73 83 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับหวยซองคนมีโชคนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับหมานหมานเฮงๆทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ กราบสวัสดีครับ